เผยความอัจฉริยะจอมคนสุมาอี้ เมื่อได้กล่าวถึง ประวัติศาสตร์สามก๊ก ย่อมมีคำกล่าวที่ว่า ตระกูลโจเล่าซุน รบกันแทบตาย สุดท้ายตระกูลสุมาก็ได้ครองแผ่นดิน คำคำนี้ถ้าใครที่เคยได้อ่านวรรณกรรมสามก๊ก ก็จะเข้าใจดีว่าในยุคปลายราชวงศ์ฮั่นนั้น ได้เกิดความยุ่งเหยิง ราชวงศ์ฮั่นอ่อนแอ ขุนนางมีอำนาจ ขุนพลแต่ละหัวเมืองตั้งตนเป็นใหญ่ แย่งชิงอำนาจกันจากหลายหัวเมือง แย่งชิงดินแดนจนสุดท้ายก็มาเหลือเพียงแค่3ตระกูล นั่นก็คือ จกก๊ก วุยก๊ก และง่อก๊ก ในวันนี้ ผมจะหยิบยก ตัวละคร คนหนึ่งที่มีชีวิตจริงในประวัติศาสตร์จีน ซึ่งเป็นผู้ที่ได้วางรากฐานของราชวงศ์จิ้น ไว้ตั้งแต่ต้นก่อนที่สุมาเอียนรุ่นลูกรุ่นหลานของสุมาอี้จะได้รวบรวมแผ่นดินจีน ที่แตกแยกออกเป็นสามก๊ก และได้สถาปนาราชวงศ์จิ้นในเวลาต่อมา บุคคลคนนั้นก็คือ สุมาอี้ บุคคลผู้สยบมังกรหลับขงเบ้ง จากประวัติของสุมาอี้ ในชีวประวัติจากจดหมายเหตุสามก๊ก ซานกัวจื้อ ซึ่งประพันธ์และเรียบเรียงโดยเฉินโซ่ ได้กล่าวถึงชีวประวัติของสุมาอี้หรือซือหม่ายี่ไว้ว่า สุมาอี้หรือซือหม่ายี่ มีชื่อรองว่าจงตะ ได้เกิดเมื่อปีคริสตศักราช 179 เป็นชาวเมืองเฮอใน มณฑลเหอหนาน เฉินโซ่ได้บันทึกเรื่องราวของสุมาอี้ไว้ในจดหมายเหตุราชวงศ์จิ้นไว้ สุมาอี้เป็นบุตรชายคนรองของสุมาฮอง ผู้สืบทอดตระกูลขุนนางชั้นสูงแห่งเมืองเฮอใน มีบุคลิกโดดเด่น แววตาคมดุจเหยี่ยว ท่วงท่าฉลาดปราดเปรียว ศีรษะสามารถเหลียวหลัง สุดประดุจ ดั่งหมาป่ากำลังเหลียวหลัง สุมาอี้มีพี่น้องทั้งหมด8คน พวกเขาได้รับการยกย่องว่า มีสติปัญญาและความสามารถมาก โดยเรียกรวมกันว่า8สุมาผู้ยิ่งยง ศิลปะการเมืองของสุมาอี้ ในประเด็นนี้ ผมขอหยิบยกเหตุการณ์หลังสิ้นสุดสงครามที่ผลสุดท้าย ขงเบ้ง ต้องตายลงไปจากการกุมงานหนักและชัยชนะก็ตกมาที่สุมาอี้ ชายผู้ที่อดทนนานหลังสิ้นสงครามครั้งนี้เหล่าขุนพลต่างๆรวมทั้งพระเจ้าโจยอย ต่างให้ความเคารพนับถือสุมาอี้เป็นอย่างมาก ถึงขนาดมอบกระบี่อาญาสิทธิ์ ให้เป็นแม่นมั่น นั่นก็เท่ากับว่าการควบคุมกองทัพและอำนาจก็ย่อมต้องตกอยู่ในมือสุมาอี้ และภายหลังสงครามกับจกก๊ก อำนาจทางการเมืองที่แท้จริงก็ตกมาอยู่ที่สุมาอี้ โดยพระเจ้าโจยอยก็ไม่ต่างอะไรกับฮ่องเต้หุ่นเชิดในเวลาต่อมา กลวิธีทางการเมืองของสุมาอี้นั้นที่นับได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการขยายอำนาจของตระกูลตนเอง นั่นก็คือการที่สุมาอี้ได้ทำการแต่งตั้งบุคคลในตระกูลตนเองและพรรคพวกของตนเองไปประจำในตำแหน่งสำคัญสำคัญในราชสำนัก และด้วยวิธีการนี้ จึงสร้างความเข้มแข็งและสร้างอิทธิพลทางการเมืองของตระกูลสุมาให้เพิ่มยิ่งขึ้นในราชสำนักเป็นผลรุ่นต่อรุ่น ไม่ว่าจะยุคของสุมาเจียวสุมาสูและมาจนถึงยุคของสุมาเอียน ผู้ที่ได้เรียกว่า เป็นผู้รวบรวมแผ่นดินจีนและสามารถสถา เกมการเมืองของสุมาอี้นั้น จะขอยกตัวอย่างกรณีที่สุมาอี้ได้ทำการแกล้งป่วย และเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ตระกูลสุมามีอำนาจ ในเวลาต่อมา โจฮองขึ้นครองราชย์แทนสุมาอี้ถูกตระกูลโจถอดออกจากตำแหน่ง เพราะไม่ไว้ใจในความซื่อสัตย์ของสุมาอี้ แม้ว่าสุมาอี้จะถูกปลดเป็นเวลานานถึง10 ปีแล้วก็ตาม แต่ก็ยังคงฝึกการต่อสู้และมีบารมีในกองทัพอยู่ โจซอง ซึ่งถือได้ว่าเป็นผู้สำเร็จราชการแทนณเวลานั้น ก็ยังไม่ไว้ใจสุมาอี้อยู่ จึงได้ส่งคนไปจับตาดู แต่สุมาอี้ได้ทำการแกล้งป่วยอาการทรุดหนักปางตาย จึงทำให้โจซองตายใจไม่หวาดระแวงอะไร แต่ในท้ายที่สุดแล้ว สุมาอี้ก็ทำการรัฐประหารในเมืองลกเอียงโค่นอำนาจที่คุมกองทัพของตระกูลโจที่นำโดยโจซองบุตรชายของอดีตแม่ทัพใหญ่โจหยินจนหมดสิ้น และก็เป็นตระกูลสุมาที่ได้ขึ้นครองอำนาจในเวลาต่อมา นอกจากความเก่งกาจทางด้านการเมืองของสุมาอี้แล้ว สุมาอี้ก็ยังเก่งกาจทางด้านการทหารเช่นกัน สุมาอี้มีไหวพริบทางการเมืองและก็ความฉลาดทางด้านการทหาร ซึ่งจะขอหยิบยกสงครามสองเหตุการณ์ที่ได้แสดงถึงความอัจฉริยภาพของสุมาอี้ มาอธิบายให้ได้รับฟังกัน สุมาอี้กับศึกที่เกเต๋ง ในศึกครั้งนี้ม้าเจ๊กได้รับคำสั่งให้ไปปกป้องเกเต๋ง แต่เสือตำราอย่างม้าเจ๊กหรือจะสู้จิ้งจอกเฒ่า ผู้เจนจัดทั้งตำราและการปฏิบัติจริง ม้าเจ๊กได้สั่งให้ทหารยึดที่สูงตามตำราพิชัยสงคราม โดยขาดการประยุกต์ใช้ โดยคิดว่าการศึกครั้งนี้ทัพจกก๊กจะได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ที่เหนือกว่า แต่ในการรบจริงหาได้เป็นเช่นนั้นไม่ ทัพวุยก๊ก ไม่ยอมขยับทัพใดๆ เพียงแต่ล้อมเชิงเขาไว้ และยิงเกาทันขึ้นไปบนเขาเท่านั้น ทหารของม้าเจ๊กล้มตายเป็นจำนวนมาก และถอยทัพกลับขึ้นไปเป็นอย่างนี้อยู่10 กว่าครั้ง ส่วนทางด้านวุยก๊ก ก็ได้เพิ่มกำลังทหารล้อมเชิงเขาไว้มากยิ่งขึ้น สุมาอี้ได้ตัดแหล่งน้ำของจกก๊ก โดยไม่ปล่อยให้ทหารจกก๊ก ลงมาตักน้ำ ส่วนฝ่ายทหารของจกก๊ก ก็หุงหาอาหารไม่ได้ และก็ทำให้กองทัพวุ่นวาย เพราะไม่มีอาหารจะกิน ผลสุดท้ายจากความวุ่นวายครั้งนี้ เหล่าทหารจกก๊กต่างทิ้งอาวุธแล้วหนีลงเขาไปยอมจำนน ผลสุดท้ายเมื่อม้าเจ๊กรู้ตัวว่าจะพ่ายแพ้ ม้าเจ๊กจึงบวกทะลวง ไปทางช่องเขาแล้วหนีเตลิดไปในท้ายที่สุด การศึกครั้งนี้สุมาอี้จึงเป็นฝ่ายได้ชัยชนะไปแบบง่ายดาย ความฉลาดทางการทหารของสุมาอี้ในอีกกรณี ในการศึกครั้งนี้ขงเบ้งได้ยกทัพไปบุกวุยก๊กเป็นครั้งที่6 การศึกครั้งนี้สุมาอี้ได้ล่วงรู้ความคิดของขงเบ้ง ที่ว่าขงเบ้งจะต้องรีบจบศึกให้ไวที่สุด อันเนื่องมาจากการขาดแคลนเสบียงที่มีปัญหาในการขนส่งเสบียงจากแดนไกล การศึกครั้งนี้วุยก๊กได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ เพราะรบในถิ่นตนเอง และมีทรัพยากรต่างๆสนับสนุนเป็นจำนวนมาก ซึ่งตรงกันข้ามกับจกก๊กที่นำโดยขงเบ้ง กับมีทรัพยากรต่างๆที่ด้อยกว่า และมีปัญหาทางด้านการขนส่งเสบียง ถึงแม้ในตอนท้ายขงเบ้งจะคิดค้นโคยนขนส่งเสบียงได้ แต่ปัจจัยสนับสนุนอื่นๆก็ยังเป็นรองวุยก๊กอยู่มาก ในการศึกครั้งนี้ สุมาอี้ได้ใช้ยุทธวิธีการรบแบบยืดเยื้อ คือไม่ยอมออกรบตั้งทัพอยู่แต่ในค่าย ถึงแม้ว่าขงเบ้ง จะส่งจดหมายไปเยาะเย้ยต่างๆนานา จนถึงขั้นส่งชุดผู้หญิงไปให้สุมาอี้ใส่ แต่สุมาอี้ก็ข่มใจอดทนต่อการยั่วยุได้ ในท้ายที่สุดขงเบ้งก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้จนสุดท้ายต้องมาป่วยตายจากการกุมงานหนักมาทั้งชีวิต และก็ต้องจบชีวิตตนเองในการมาบุกวุยก๊กเป็นครั้งที่ 6 นี้อย่างสงบ อาจจะเรียกได้ว่าสุมาอี้คือจอมคนแห่งยุคสามก๊ก นั้นเป็นเพราะบุคคลที่มีอัจฉริยภาพทั้งในด้านการเมืองและการทหารเป็นอย่างมาก อีกทั้งยังเป็นบุคคลที่วางรากฐานให้ตระกูลสุมา ก่อนที่สุมาเอียน จะทำการรวบรวมแผ่นดินจีนจนสามารถสถาปนาราชวงศ์จิ้นได้ในที่สุด